กลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งทองโลกทองไทยนะคะ วันนี้มีอะไรเป็นตัวผลักดันแรงขึ้นของทองคำ
มีเกี่ยวกับข่าวเรื่องดอกเบี้ย ทีแรกก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับ ที่ว่าจะปรับลดดอกเบี้ย ตอนนี้ก็คิดว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าควรจะปรับลดดอกเบี้ยในเดือนหน้านะครับ เอ่อ ปกติถ้าเกิดว่าปรับลดดอกเบี้ยคงจะทำให้ราคาทองขยับขึ้นมาใหม่ได้นะ แต่ครั้งที่แล้วนะ ปรับขึ้นดอกเบี้ยนี่กลายเป็นว่าราคาทองลดลงมานะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่พวกที่ลงทุนทองคำนะครับ
ค่ะ
มันตื่นตัวขนาดไหน เอ่อ ช่วงที่ราคาทองถ้าย่อลงมาผมว่าธนาคารกลางหลายๆประเทศคงถือโอกาสถ้าร่วงลงมาเยอะๆคงซื้อเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ
โลกการลงทุนกำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เคย คำถามคือนักลงทุนจะอยู่รอดและชนะตลาดได้อย่างไร ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้ง มาหาคำตอบในงาน Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน
สวัสดีครับ คุณกีตาร์ครับ ท่านผู้ชมครับ
คุณจิตติทองคำกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งทองโลกทองไทยนะคะ วันนี้มีอะไรเป็นตัวผลักดันแรงขึ้นของทองคำเช้าเช้าวันนี้ค่ะ
ก็เห็นมีข่าวว่า กำลังเฟดพิจารณาว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนหน้านะครับ ก็ ก็ทำให้ราคาทองวันนี้ก็พุ่งขึ้นมา เจ็ดสิบแปดเหรียญนะครับ ถ้าเทียบกับที่ปิดตลาดมานะครับ ราคาทองในเมืองไทยก็ปรับขึ้นมา แปดร้อย บาทนะ ครั้งที่สองแล้วครับ ก็ ก็มันก็มีเกี่ยวกับข่าวเรื่องดอกเบี้ย ทีแรกก็คิดว่า เปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับ ที่ว่าจะปรับลดดอกเบี้ย ตอนนี้ก็คิดว่า เห็นบอกว่าประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าควรจะปรับลดดอกเบี้ยในเดือนหน้านะครับ ก็ ก็เหตุการณ์อย่างนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ทำให้ตัวราคาทองนี่มันพุ่งขึ้นมาแรง
ค่ะ
ที่จริง ปกติพวกฝรั่งตอนนี้ใกล้คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ส่วนใหญ่เขาจะหยุดยาวนะครับ คิดว่าราคาทองคง คงไม่หวือหวามาก แต่มีข่าวอันนี้ออกมาเลยทำให้วันนี้ราคาทองมันพุ่งขึ้นมา ก็แรงพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับช่วงระยะสั้นนี่วันนี้ปรับขึ้นมา แปดร้อย บาทก็ถือว่า ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะนอกจากเรื่องของ
มันก็ปกตินะของช่วงนี้ปีนี้มันผุงเผามากเลยทำให้ เอ่อบางทีเราก็งงไปหมดว่ามันมันมันขึ้นเร็วทำไมขึ้นลงแรงขนาดนี้อืม
ค่ะ วันนี้เห็นเรื่องของดอกเบี้ยน่าจะเป็นประเด็นหลักถูกไหมคะ เมื่อคืนนี้มีการรายงานข้อมูลของ Fed Watch ทู บอกว่าโอกาสการขึ้นดอกเบี้ย โอกาสในการลดดอกเบี้ยนั้นกลับมาปรับขึ้นเป็นประมาณใกล้ๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากวันก่อนที่มีโอกาสไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ยถ้าลดได้จริงในรอบประชุมต่อไปนี่มีผลบวกกับทองคำได้อีกมากขนาดไหนคะในมุมคุณจิตติ
เอ่อปกติถ้าเกิดว่าปรับลดดอกเบี้ยคงจะทำให้ราคาทองขยับขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แต่ก็ก็ ก็บางทีก็ว่า เหมือนกับครั้งที่แล้วนะปรับขึ้นดอกเบี้ยนี่กลายเป็นว่าราคาทองลดลงมานะครับเพราะว่ามันอยู่ที่
ค่ะ
เอ่อ พวกที่ ลงทุนทองคำนะครับมันตื่นตัวขนาดไหนผมว่าประเด็นที่ซื้อขายทองคำจริงๆ เอ่อช่วงที่ราคาทองปีนี้ ถ้าย่อลงมาผมว่าธนาคารกลางหลายๆประเทศคงถือโอกาสถ้าร่วงลงมาเยอะๆคงจะ ซื้อ เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันผมว่าจริงๆ เอ่อราคาทองมันมันควรจะขึ้นอยู่แล้วแต่ว่านอกจากว่าปีนี้มันมีกระแสข่าวว่า ราคาทอง จะปรับขึ้นมาแล้วก็มีหลายๆเหตุการณ์เนี่ยทำให้ราคาทอง ขึ้นเร็วกว่าที่เคยคาดกันว่าไม่น่าจะขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับคุณกีตาร์ลองดูซิว่าปีที่แล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ภายในปีนี้ถึงเดือนตุลานี้ขึ้นมาเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งขึ้นมาปกติราคาทองมันคิดว่าควรจะขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่ใช่ขึ้นแบบแรงขนาดนี้โอ้ถ้าทุกปีทุกปีขึ้นมาอย่างนี้ผมว่าอีกห้าปีข้างหน้าทองคำจะไปถึงไหนผมว่ามัน มันไม่ไม่ค่อยมีเหตุผลนะครับอืม
ค่ะ ดังนั้นคือ สอง ปีขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผิดปกติใช่ไหมคะคุณจิตติ
ผิดปกติครับ แต่ก็เคยก่อนหน้านี้เคยคุยกับคุณกีตาร์ว่าเฉลี่ยสี่สิบปีที่ผ่านมาประมาณปีละเฉลี่ยนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเฉพาะสองปีนี้ขึ้นมาแรงมากซึ่งว่ามันเหตุการณ์มันมัน มันเอื้ออำนวยให้ทองคำมันสูงขึ้นมาแต่ว่ามัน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 แรงมากเกินไปนะครับ นะควรจะสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับถ้ามันทุกปีขึ้นอย่างนี้ผมว่าราคาทองอีกห้าปีข้างหน้าจะไปถึงไหนผมว่า ไม่ค่อยมีเหตุผลนะครับ
แต่คือถ้ามุมคุณจิตติเท่าที่ติดตามมาตลอดนะคะอยู่ในวงการมา เจ็ดสิบ ปีนะคะ เหตุการณ์อะไรเอื้ออำนวยมากที่สุดที่ทำให้ทองคำขึ้นแรงได้ขนาดนี้ โดยเฉพาะปีนี้ที่ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางช่วงขึ้นได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ
คือจริงๆทองคำมันก็เอ่อมันก็ตามประชากรที่ขึ้นมาแล้วก็ตามภาวะเศรษฐกิจนะครับมันก็ขึ้นมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึงผมว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะน่าจะน่าจะปกติถ้ามากกว่านั้นนะครับเพราะว่าแต่จริงๆก็นอกจากทำมาปีนี้มันเกิดสงครามการค้าซึ่งเพิ่งมามันทำให้ราคาทองมันคนต้องการของธนาคารกลางนี่ขายดอลลาร์แล้วก็ซื้อเป็นทองคำ ก็ควรจะขึ้นมานะครับทุกสำนักก็วิเคราะห์ว่าราคาทองควรจะขึ้นแต่มันขึ้นแบบว่ามากเกินไปนะครับแต่ถ้าถ้าปกติถ้าถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้นะครับถ้าขึ้นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะโอเคแต่ว่าขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะไม่ค่อยปกตินะครับ แต่เฉลี่ยอย่างที่ผ่านมาก็ ก็ขึ้นมา ขึ้นมาบางโอเคแต่ว่าเรื่องจาก ช่วงนี้ทำขึ้นมาแล้วทำให้ เศรษฐกิจของทั่วโลกมาปั่นป่วน เลยทำให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย รวมทั้งธนาคารกลางหลายและประเทศไม่มั่นใจเรื่อง ยู เอส ดอลลาร์เลยขายดอลลาร์เก็บเป็นทองคำ มาเป็นทุนสำรองเพิ่มขึ้นมามันมันก็ปกตินะครับแต่ว่า ถ้าขึ้นเยอะไปมันก็ มันก็ ไม่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่แต่ก็คิดว่าช่วงที่ผ่านมามันก็มี ตลาดฟิวเจอร์นะครับคนที่ซื้อขายทองตลาด มันมันซื้อขายเยอะแล้วก็ตื่นทองไปทั่วโลกนะครับเพราะผมสังเกตมาผมอยู่กลางวงการตั้งนานนะไม่เคยมีแห่งว่าเหมือนกับปีนี้ พวกนักวิเคราะห์ต่างประเทศรวมทั้งไทยทุกคนก็สนใจทองคำ แล้วก็พวกนักวิเคราะห์เลยเฉพาะพวกกองทุนใหญ่ๆในต่างประเทศ เขาก็ให้ข้อมูลว่าปีนี้ทองคำ จะ สี่พันห้าร้อย สี่พันเก้าร้อย บางคน ห้าพัน บางคนจะไปถึงว่าบาทละแสนหนึ่งเลยทำให้ทั่วโลกมันตื่นทองหมดนะครับ เคยเห็นคุณกีตาร์เคยเห็นภาพข่าวไหมรวมทั้งต่างประเทศมาเข้าคิวมาซื้อทองนะซื้อทองจริงๆนะซึ่งภาพอย่างนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะผมอยู่ใน อยู่ในวงการตั้งหลังนานไม่เคยมีเห็นนะถ้ามีแต่ว่าขายดีเพิ่มขึ้นไม่เคยว่าเข้าคิวตื่นทองทั่วโลกเลยเพราะว่ามีพวกนักวิเคราะห์ทั้งหลายมาให้ข้อมูลแล้วก็ชี้นำทำให้ทุกคนแบบตื่นทองแต่ว่ามันก็มีจังหวะเพราะว่ามันสงครามการค้านี่ทำให้เศรษฐกิจปั่นป่วนทำให้ ยู เอส ดอลลาร์ความเชื่อถือมันลดลง เลยมาเก็บเป็นทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็ก็คิดว่าทุกคนมองอย่างนี้แต่ว่ามันมันมัน มันขึ้นแรงไปหน่อยมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับซึ่งมีจังหวะอย่างนี้เลยทำให้ช่วงที่ผ่านมานี่ เมื่อวันที่เจ็ดตุลานี่ ขึ้นมา สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ ในสปอตต่างประเทศนะครับสำหรับเมืองไทย หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทซึ่งทำ ตลาดทำราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ แต่ว่าก็คิดว่าหลังจากนั้นก็ถูก ว่า แรงพอสมควรตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาใหม่นะครับ ก็หวังว่า เดือนหน้าคาดการณ์ว่ามีโอกาสจะปรับลดดอกเบี้ยราคาทองก็ขยับขึ้นมาใหม่แต่แล้วก็ผมว่า ช่วงนี้นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง ข่าวก็เป็นข่าว ผมว่าถ้าลงทุนกันจริงๆถ้ามา เป็นการเงินเย็นๆซื้อทองเป็นการลงทุนจังหวะที่ย่อลงมานะครับผมว่าทยอยเก็บเข้ามาได้นะครับ แต่ ถ้าเกิดว่าไปเล่นตลาดล่วงหน้าฟิวเจอร์ถ้าลงทุน ผมว่าให้เท่าที่ควรนะครับบทเรียนที่ผ่านมาก็มีแล้วถ้าไปลงทุนเยอะๆโอเวอร์มากเกินไปมันก็มีโอกาสจะถูกพวกกองทุนทุบลงมานะครับ แต่ช่วงนี้พวกกองทุนผมว่าช่วงนี้เขาเตรียมหยุดไปเที่ยวกันแล้วนะผมว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่แต่ว่าต้นปีใหม่อาจจะต้องระมัดระวังก็ ปีนี้ก็เหลืออยู่เดือนเศษๆนะครับ ก็ก็คิดว่า อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่า มองว่าหลังจากปรับดอกเบี้ยแล้วนะครับโอกาสที่จะขยับขึ้นมา อาจจะไม่ถึงนิวไฮที่ผ่านมานะครับแต่ว่าคิดว่านิวไฮที่ผ่านมาน่าจะต้นปีหน้าน่าจะมีโอกาสเห็นนะครับ
ค่ะ ในปีนี้ที่ทองขึ้นมากๆนะคะ ก็จะมีมุมที่เป็นคนตั้งข้อสังเกตว่าทองคำมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างค่ะคุณจิตติ เป็นสินทรัพย์ที่ธนาคารกลางเขาเอาไปไว้ในทุนสำรอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางจีนที่เขาต้องการเก็บทองให้อยู่ในสัดส่วนที่สูง ต้องการลดการถือครองดอลลาร์ ต้องการขึ้นมาเป็นผู้นำในการที่เก็บรักษาทองคำนะคะ ถ้าเทียบกับฝั่งของตะวันตกฝั่งของอเมริกานะคะ ปัจจัยเรื่องของการที่ทองคำกลายมาเป็นทุนสำรองที่สำคัญของหลายประเทศรวมไปถึงจีนเนี่ย คุณจิตติมองว่ามันมีผลช่วยเปลี่ยนพื้นฐานของทองคำไปเลยหรือเปล่า เปลี่ยนดีมานด์จากที่เคยที่เป็นสินทรัพย์ที่คนทั่วไปถือนักลงทุนถือ ตอนนี้เนี่ยเป็นแบงก์ชาติเป็นรายใหญ่แล้วที่จะเข้ามาไล่ซื้อทองค่ะ
ครับก็เท่าที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมา ถ้าคนที่สำรองเป็น สำรอง เป็นดอลลาร์นะครับเพราะว่าก็เห็นจากรัสเซียที่ผ่านมาเก็บเป็นดอลลาร์ผมว่าถูกอายัดถูกยึดหมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่รวมทั้ง ทั้งจีนรวมทั้งหลายๆประเทศ หลายๆประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐนะเขาก็กลัวเหมือนกันสงครามการค้าที่ผ่านมานะครับ ไม่ยกเว้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ รวมทั้งยุโรปเป็นพันธมิตรของอเมริกาเขาก็ลดถือของดอลลาร์แล้วก็ซื้อเป็นทองคำเข้าคลังนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมว่า ทำให้ demand supply มันเพิ่มขึ้นมาความต้องการของทองคำมันเพิ่มขึ้นมาจริงๆอาจจะยกระดับขึ้นมาทำให้ทองคำขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้แต่ว่าการที่ว่าขึ้นมาเยอะๆมันก็คงคงไม่ใช่นะครับผมว่า ช่วงต่อไปผมว่า ตอนนี้นะครับ ทุกคนยังเชื่อมั่นว่าถือเป็นทองคำเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าหลายๆแบงก์ชาติปกติทั่วๆไป ก็ประมาณ สี่พัน ตังบวกลบนะครับรวมทั้งเป็นจิวเวลรี่เป็น เครื่องประดับนะครับแต่นี้ สำหรับ หลายๆ ประเทศนี่แบงก์ชาตินี่เข้ามาถือทองทำให้ทองคำมันเพิ่มขึ้นมามันก็อาจจะทำให้ทองคำขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ก็คิดว่า คง คงคงไม่ใช่ว่าขึ้นมาอย่างที่ หลายๆสำนักคนพูดบอกว่าจะไป ห้าพัน หกพัน แต่ถ้าปกติถ้าปีนึงขึ้นมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ น่าจะโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่มองว่าปีหน้าราคาทองอาจจะ มีโอกาสไปถึง สี่พันแปดสิบ หรือประมาณ ห้าพัน แถวๆนี้นะครับถ้ามากกว่านี้ก็คิดว่ามันก็โอเวอร์มากเกินไปแล้วนะครับ
ค่ะหมายถึง สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพัน เหรียญใช่ไหมคะคุณจิตติ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้ก็ไม่ถึงขั้นว่าการขึ้นระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นปกติใหม่ของทองในยุคต่อไปใช่ไหมคะคุณจิตติ
ครับผมผมถึงมองว่าปีนี้ที่ขึ้นมาเยอะๆมันไม่ค่อยปกตินะครับ เพราะฉะนั้นนี่เอ่อ อย่างต้นปีนี่ราคาทองแค่ แค่ สามพัน กว่าเหรียญต้นๆนะครับตอนนี้มัน สี่พัน กว่านะครับมันขึ้นมา มา มามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงณตอนนี้มัน ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด เกิด ถ้าเกิดว่าปลายปีถ้าแถวแถว สี่พันห้าร้อย ถ้าปีหน้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ประมาณ สี่พัน กว่า ห้าพัน อยู่แถวนั้นนะครับคิดว่าถ้ามากกว่านี้ก็น่าจะไม่ค่อยปกตินะจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ คุณกีตาร์เคยคิดดูว่าสมัยก่อนนี่นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่อเมริกาที่ถูกเครื่องบินถล่มนะครับตอนนั้นซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับราคาทองคำปรับขึ้นมาแค่สามสิบเหรียญนะครับ แต่เวลานี้ปกติบางทีราคาทองไม่มีอะไรนะวันหนึ่งเป็นร้อยเหรียญร้อยกว่าเหรียญขึ้นลงนะซึ่งมัน มันมันทำให้ มันไม่ค่อยคิดว่าไม่ค่อยปกตินะครับ ถึงจะมีอะไรกันมันขึ้นมามันไม่มีเลยราคาทองสวิงทีนึงตั้งเป็นร้อยร้อยเหรียญนะ โอ้โหน่าน่ากลัวมากนะเพราะฉะนั้นเวลาลงทุนไปข้ามไปขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ต้องต้องระมัดระวังการลงทุนถ้าซื้อเงินซื้อทองเป็นการลงทุนจริงๆแบ่งพอร์ตมาแบ่งบางส่วนเป็นทองคำน่าจะโอเคถ้าไปเก็งกำไรอาจจะต้องศึกษาให้ข้อมูลให้ดีๆนะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ